ทุกโรงเรียนล้วนมีเรื่องเล่า ที่เล่าต่อกันมา ถึงความหลอน ที่เราไม่อาจสัมผัสได้ แต่บางที พลังงานบางอย่าง อาจจะวนเวียนอยู่ในโรงเรียนของเราก็เป็นได้ โรงเรียน ผี ตอนมสาม โอ้ยหนู วันหลังอย่าวิ่งตัดรถแบบนี้นะจ๊ะ ค่ะครู เอาละจ้าเดี๋ยวเราแวะรับเพื่อนตรงนี้ก่อนนะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ พ่อคะพ่อไม่ต้องไปส่งหนูหรอกเดี๋ยวหนูนั่งรถโรงเรียนไป แต่ลูกรักพ่ออยากไปส่งลูกนะตัวเล็กลูกก็รู้ว่าสมัยนี้มันอันตรายขนาดไหนอ่ะพ่อไม่อยากจะให้ลูกนั่งเบียดกับคนอื่นนะ พ่อคะหนูโตแล้วนะนี่หนูก็อยู่มสามแล้วเอองั้นแล้วแต่ลูกก็แล้วกันนะ ตัวเล็กจ๋าขึ้นรถ
ครับพ่อ พ่อครับผมอยู่นี่รอผมด้วย
midori ขึ้นรถเลยจ้า จะออกรถแล้วนะรัดเข็มขัดด้วยนะจ้านักเรียน
ครูคะแล้วนักการหายไปไหนเนี่ยทำไมคุณครูถึงต้องมาขับรถโรงเรียนเองล่ะคะ
บอกตรงนี้เลยนะว่าครูเองก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะแต่ครูอะกลัวนักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนครูก็เลยรีบมารับนักเรียนก่อนน่ะ ส่วนนักการเออครูเองก็ไม่รู้เหมือนกันได้ข่าวว่าเขาป่วยหนักอะนะจ๊ะ
ครูคะนั่นใครนะ
อุ้ยตายแล้วเหมือนจะเกิดสงครามกลางเมืองเลยอย่าไปสนใจเลยนะจ๊ะเราไปเรียนหนังสือกันดีกว่าจ้ะ อ้าวรีบๆเข้าห้องเรียนกันเลยนะ
ครับ
ครูคะอะไรจ๊ะ midori คือหนูเออ คือหนูมีเรื่องสงสัยอยากจะถามคุณครูค่ะ เรื่องอะไรจ๊ะ คือว่าทำไมตัวหนูถึงเล็กกว่าเพื่อนๆนะคะ อ้าวครูจะรู้ดิไหมเนี่ย แล้วเธอได้กินนมหรือเปล่า
midori เข้าห้องดิรออะไรอะ
ครูดูสิคะเพื่อนๆทุกคนตัวสูงหมดเลยอะแต่หนูตัวเตี้ยนิดเดียวเองอะ
อ้าว midori ก็ตอนที่ครูให้กินนมเธอไม่กินนมอ่ะแล้วเธอจะมาโทษครูได้ไงเนี่ย
ก็นมโรงเรียนมันไม่อร่อยนี่คะหนูก็เลยไม่ชอบกินน่ะ เฮ้ยครูบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าให้กินนมโรงเรียนนมน่ะมันมีส่วนช่วยให้สูงนะจ๊ะ
วายวายวายตัวเล็กกระจิตลิดอย่างนี้ต้องเรียกน้องแล้วมั้ง
น้อง midori เข้าห้องเถอะจ้ะเฮ้ยอย่ามาเรียกเราอย่างนี้นะเราไม่ใช่น้องนายนะ ไม่รู้อ่ะ
หรือว่าจะเรียกว่าลูกครูดีอะครับ
<laughs> ครูคะหนูอยากสูงเหมือนเพื่อนๆน่ะ midori ใจเย็นก่อนนะจ๊ะถ้าอยากสูงก็กินนม หนูไม่อยากกินนมอ่ะ
อ้าวเฮ้ย midori กลับมาก่อน
midori รอฉันด้วย
ครูครับ
อะไรกันเนี่ยเปิดเทอมวันแรกก็ปวดหัวเลย <laughs> ทำไมผู้นายสูงกันหมดแล้วดูฉันดิเตี้ย
ไม่เป็นไรหรอกนะถ้าอยากสูงอ่ะก็กินนมดินมน่ะมีประโยชน์นะกินเลยถ้ากินปุ๊บจะสูงปั๊บเชื่อฉันเพราะนี่คือนมวิเศษ
ใช่ปะเนี่ย
ใช่ดิไม่เชื่อลองดู
ไหนลองกินดูดิ อืม อุ๊ยสูงขึ้นแล้วเห็นปะฉันบอกแล้วว่าเธอต้องกินนมเฮ้ยสูงแล้วจริงๆด้วยอ่ะ
เออนี่มันเรื่องมหัศจรรย์วันเปิดเทอมหรือเปล่าครับเนี่ย
ฉันว่าเราเข้าห้องดีกว่านะคุณครูมาทางนั้นแล้ว นี่นักเรียนอย่ามัวคุยกันสิจ๊ะอ้าวรีบๆเข้าห้องเร็ว
เฮ้ยไม่ได้การละฉันอยากจะสูงมากกว่านี้ฉันต้องกินนมทุกวันทุกคืนทุกวันทุกคืน
นี่อย่ากินเยอะไปล่ะเดี๋ยวก็จูดจูด
ไม่สนใจหรอกฉันจะกินนมทั้งวันทั้งคืนเลย
นี่เข้าห้องเลยนะอ่ะเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อก่อนนะจ๊ะตูน
มาค่ะ
ข้าวเม่า
มาค่ะ
สิงโตมาครับ
midori มาค่ะ
เออแล้วก็เธอชื่ออะไรนะนี่เธอทำไมไม่นั่งที่ล่ะจ๊ะ
ครูครับเพื่อนแย่งที่ผม
นี่นั่งที่เลยนะ นายมานั่งที่นายเลย
ครูคะตรงนี้มันที่หนู
เอาละจ้ะนั่งลงนะนั่งลงนะ
ครูครับผมปวด
เออถ้าเธอปวดเธอก็ไปสิจ๊ะไปได้ไปได้ไปเร็วๆเลย เอาละจ้ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาเรียนบทเรียนแรกกันเลยดีกว่านะ
งั้นหนูนั่งนี่นะคะ
ได้จ้ะตามสบายเลยนะอ่ะเดี๋ยวครูจะเอ่อให้นักเรียนส่งการบ้านก่อนละกันนะการบ้านที่ครูให้ไปในช่วงวันหยุดนี้จ้ะ เอามาส่งหรือเปล่า ส่งด้วยนะจ๊ะการบ้านนะจ๊ะการบ้าน
ครูคะมีใครก็ไม่รู้
อะไรจ๊ะ
นั่นไงคะเขาเข้ามาในโรงเรียน
อย่ามาหาหลอกครูเอาการบ้านมาส่งครูเดี๋ยวนี้
ครูคะอ้ายครูคะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ครูคะ
ครูครับเอ้ยนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นในห้องเรียนผมเนี่ย ผมผมจะล้างแค้นให้ทุกคนเองครับ ง่วงชะมัดเลยหาที่นอนดีกว่าห้องนี้ละกันเหมือนจะไม่มีการเรียนการสอน นักเรียน
ค่ะครู
นั่งที่ได้แล้วจ้ะ ครูจะสอนหนังสือแล้ว นี่ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ใครใช้ให้เธอมาหลับในห้องเรียนฮะ
คะค่ะค่ะค่ะเอ้ยมีครูอยู่ในนี้เหรอเนี่ยอ่ะครูคะขอโทษค่ะหนูจะนั่งเรียนเดี๋ยวนี้ละค่ะ เฮ้ย ตกใจหมดเลยอะไรกันเนี่ย
นี่เธอหิวไหม ถ้าหิวฉันมีขนมนะกินด้วยกันไหม ครูคะ การบ้านค่ะ ดีมากจ้ะ แล้วเธอล่ะเอาการบ้านมาส่งครูไหม
ครูคะทำไมหน้าครูเป็นแบบนั้น เออตายแล้ว นี่มันห้องผีสิงมสามนี่นาเออเอออยู่ไม่ได้แล้ว
นักเรียนจะไปไหนกลับมาเรียนด้วยกันก่อน
เป็นไงบ้างคะทุกคนชื่นชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมเล่นกันในวันนี้นะรักนะจุ๊บจุ๊บ